เลขครบรอบแม่พุ่มพวง เลขขวดวัคซีน แอสตราเซเนกา เลขแม่น้ำหนึ่ง สวัสดีครับ สมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หนูจะนำเรื่องราวของวันครบรอบของแม่พุ่มพวงมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ เชื่อว่านะครับหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับสำหรับนะครับแม่พุ่มพวงนะครับ ราชินีนะครับลูกทุ่งนะครับ ที่นะครับได้จากไปนานแล้วนะครับลำลึกนะครับ ยี่สิบเก้า ปีนะครับ ที่นะครับแม่นะครับได้จากไปนะครับ สิบสาม มิถุนายนนะครับพศ สองห้าสามห้า นะครับ และจะมีอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ น่าจะจำกันได้ดีนะครับ ที่จะมีการนะครับมาไปจับ ไหโบราณนะครับ ในไหโบราณก็จะมีลูก ปิงปองนะครับ เป็นตัวเลขนะครับ ที่สร้างความฮือฮาให้กับหลายๆท่านมาแล้วนะครับ น่าจะเป็นลูกชายนะครับ ไม่นั้นก็เป็นหลานชายนะครับ ที่จับนะครับมาลูกปิงปองได้มา เก้าหกเจ็ด นะครับงวดนั้นก็ถือว่า ได้โชคได้ลาภกันไปทั่วหน้าเลยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวของขวดวัคซีนกันต่อนะครับ อ่า ขวดวัคซีนตัวนี้นะครับ เป็นขวดที่นะครับออกสื่อบ่อยมากๆนะครับ หนูก็เลยหยิบเรื่องราวของขวดวัคซีนนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ ขวดวัคซีนตัวนี้นะครับเป็นแอสตราเซเนกานะครับ ซึ่งนะครับตามข่าวบอกว่า ต้านสายพันธุ์อินเดียได้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนูก็เลยนำเลขตรง ใกล้ๆกับ อี เอ็กซ์ พี นะครับ มาให้ท่านผู้ชมรับชมนะครับ ก็มีเลข หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่ เจ็ด สี่ ก็ถือว่า สี่ มานะครับ สี่ ค่อนข้างที่จะมาเลยนะครับ แล้วก็เป็นเลขที่เรียง ไม่ห่างกันนะครับ สวยนะครับ เอานะครับ มาติดตามของเรื่องราวของแม่นํ้าหนึ่งกันต่อนะครับ มางวดที่แล้วนะครับก็ ไม่เข้านะครับ งวดนี้นะครับ แม่นํ้าหนึ่งก็ปล่อยมาอีกแล้วนะครับ วิ่งรูดสี่นะครับ สามนะครับ ก็จะมีชุดสองตัวมี สี่ สาม สี่ แปด แล้วก็ สาม แปด รู้สึกว่าจะเน้น แปด และ สี่ นะครับ เด่นเลยนะครับ ที่วงกลมไว้ก็คือ สี่ สาม นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าลุ้นเหมือนกันนะครับ เอาละครับ มาดูของเรื่องราว อาจารย์ น่าจะเป็นอาจารย์ จ่อยหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ถ้านะครับหนูอ่านผิดก็ต้องขออภัยหน้าตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะให้มาชุดสามตัวนะครับ ก็จะมีห้าหนึ่งห้านะครับหกศูนย์สาม สามหนึ่งศูนย์ สามสี่แปดชุดสองตัวหนึ่งศูนย์ ศูนย์สาม ห้าเจ็ดแล้วก็สี่แปดนะครับ เดี๋ยวมาดูของสำนักโค้งสุดท้ายนะครับแจ็คพอตแตกนะครับโค้งสุดท้ายนะครับงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้าเลขท้ายลอตเตอรี่เลยนะครับรางวัลที่หนึ่งนะครับเจ็ดเก้านะครับ งวดนี้นะครับก็ให้มาเด่นนะครับสามแล้วก็เก้า แล้วก็มีสามนะครับอีกเป็นห่วงนะครับ คู่สุดรวยก็มีสามสอง สามสี่ สามหก สามเจ็ดนะครับแล้วก็คู่ สุดรวยเหมือนกันนะครับก็มีเก้า สอง เก้า หก เก้า สี่ เก้า เจ็ดเน้นสามและเก้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูของอาจารย์ ตัวนี้น่าจะเป็นของอาจารย์ วิวาทหรือเปล่านะครับ แอดก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ มีข้อมูลมาแอดก็นำมาลงให้ทุกท่านได้รับชมเหมือนเดิมนะครับ แต่เน้นเป็นเก้าเจ็ดนะครับ ไม่แน่นะครับเลขตัวเดิมก็อาจจะมานะครับมีเก้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้านะครับหนึ่งสามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของแนวทางอาจารย์สามารถนะครับ แนวทางอาจารย์สามารถก็หางเดียวนะครับชุดสามตัวสี่หกสอง เน้นๆนะครับสี่หก หกสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง วิ่งรูดหกเจ็ดเน้นหกและเจ็ดนะครับจะสังเกตว่าจะเน้น เฉพาะเจาะจงเลยนะครับเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกันนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสวัสดีครับ